คุณวันมูหะมัดนอมทาเป็นประธานสภาทำหน้าที่ มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสก้าวไกลและคณะเป็นผู้เสนอนะครับ เป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีสาระเกี่ยวกับเด็กเยาวชนและสตรี และร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา นะฮะที่ธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลและคณะเป็นผู้เสนอ
มีความ
อันนี้ก็เป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีสาระเกี่ยวกับเด็กเยาวชนและสตรี
เกี่ยว กับ แต่ทาง จริงๆ มันเป็น
วาระที่หนึ่ง
เกตแต่ได้เป็น
นะฮะ สำหรับสาระสำคัญของร่างนี้ก็คือ
โอนะ
เสนอ
เข้า
ให้
การเพิ่มอัต
การแจกจ่ายหรือแสดงแก่ประชาชนทำผลิตมีไว้นำเข้าหรือส่งออกซึ่งเป็น
การ ว่าเป็นการ
ภาพเขียนภาพพิมพ์สิ่งพิมพ์
ทำลาย แรงหรือ
รูปภาพภาพโฆษณาเครื่องหมายรูปถ่าย
มาตรฐาน ไทยหรือ คะ ท่านเชื่อว่า
ภาพยนตร์
ใน
สิ่งอื่นใดอันลามกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบุคคลอายุต่ำกว่า
วิจัย ที่
ยี่สิบ ปี
เกี่ยวกับ
หรือที่เป็นการใช้ความรุนแรง
นะ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
แค่ข้อ
หรือทั้งจำและปรับ
ไม่ได้เป็นการที่
จากกฎหมายปัจจุบันที่ห้ามกระทำทั้งหมด
การ จะเท่า
ไม่ว่าจะเกี่ยวกับบุคคลอายุต่ำกว่า
การเพิ่มอัต
ยี่สิบ ปีหรือไม่ก็ตาม
กระทำเราในประเทศ
นี่นะฮะเขาก็จะให้มีการแก้กฎหมายใหม่
ประเด็น อยาก
นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูสักนิดหนึ่ง
ทำลาย
จะเชิญชวนพวกเรานะครับ ปรับทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องรสนิยมทางเพศรวมถึงเรื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับเซ็กว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งกำเนิดมนุษย์นะครับ ท่านประธานครับ นี่เทียนครับขออนุญาตนะฮะ นี่คือเทียนครับท่านประธาน ตั้งแต่ยุคอยุธยาครับ เทียนคือสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศชายต้องมีใช้ในงานพิธีการแต่งงานกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับเคยพูดถึงเรื่องเทียนนี้ไว้ด้วยครับ เอามารวมเป็นบทกลอนครับชื่อเจ้าเอ๋ยเทียนทองปิดเข้าที่หน้าแท่นทองทำขวัญเจ้าทั้งสองให้อยู่ดีกินดี ผมถามท่านประธานครับถามเพื่อนสมาชิกในสภาหน่อยครับมีใครเห็นเทียน ที่ระบุว่าเป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศชายแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คือถ้าเรายอมรับว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องปกตินี่ก็คือเรื่องปกตินะครับใช่ไหมฮะ
คำว่าหนังเนี่ย ก็คือความหมายมันเคลื่อนไหวนะครับ หนังลามกอ่ะหนังเซ็กอ่ะขนาดมันยังมีข้อห้ามอย่างนี้ท่านเห็นไหมครับพ่อมันยังข่มขืนลูกเลยพระมันยังข่มขืนเณรเลยและสองวันก่อนผมดูข่าวเด็กป หก อายุสิบสองปีถูกเลี้ยงคิวสิบเอ็ดคนนะครับผมไม่เห็นด้วยที่จะต้องให้ผ่านไป แต่ไม่เห็นด้วยแบบเข้มแข็งนะฮะแต่ผมเห็นเห็นในสิ่งที่จะต้องเราเราไปทำกฎหมายอย่างอื่นเถอะเอาเรื่องการค้าเรื่องเซ็กทอยเรื่องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเรื่องทำธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมไม่อยากจะให้ยกเลิกมาตรานี้เพราะว่าเป็นเป็นหลักประกันให้กับกับพวกเราได้เป็นหลักประกันให้กับคนขี้อายได้เป็นหลักประกันผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับท่านประธานครับสมมุติว่า ครอบครัวหนึ่งพ่อกับแม่เป็นดาราหนังโป๊ถ่ายหนังโป๊ก็รู้อยู่แล้วว่าหนังโป๊คืออะไรก็คือการร่วมเพศกันอย่างโจ๋งครึ่มและถ่ายเอาไปฉายตลาดมืดนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าต่อไปพออายุอานามมันโตขึ้นมันไปมีครอบครัว นะครับไปมีครอบครัวได้ลูกได้เต้าออกมาลูกเต้ามันโตขึ้น แล้วไปดูหนังเก่าอ่ะที่พ่อหรือแม่เขาเนี่ยตอนนั้นแม่เขาไม่รู้ว่าไปไปแสดงหนังโป๊กับใครครับ เขาจะมีความรู้สึกยังไงกับสังคมมีความรู้สึกยังไงกับครอบครัวมันจะไม่เป็นโรคซึมเศร้าทั้งหมดเลยครับนี่นะผมถึงผมถึงได้ อดที่จะออกมาแสดงความเห็นไม่ได้คือเห็นด้วยในหลักการอะไรต่างๆเป็นบางอย่าง แต่เราควรที่จะละเมียดละไมละออกว่านี้วัฒนธรรมของเรามีศีลธรรมของเรามี นะครับแล้วบ้านเรามันก็ไม่เหมือนประเทศตะวันตก ประเทศตะวันตกมันมีมามานานแล้ว
เออ
อืม
นี่ฮะคุณธีรชัยยกตัวอย่างแบบเนื้อๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างเลยว่าถ้าเกิดมีสามีภรรยามีลูก แล้วพ่อแม่เกิดสมมุติว่าเรื่องของเอ่อ
อืม
พระมันยังขืนเน
การมีหนังโป๊การขายเซ็กทอย
สองมันผมข่าว
เป็นเรื่องไม่ผิดกฎหมายถ้าเกิดผัวเมียคู่นี้ซึ่งมีลูกนะไปเล่นหนังโป๊
อืม
และอีกหน่อยลูกโตขึ้นมาเห็นผลงานของแม่ตัวเองพ่อตัวเอง
เอ่อจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
นี่นะฮะ
เห็นด้วยเข้มแข็ง
ก้าวไกลเนี่ยโดยนายพันทินน่วมเจริญนะฮะสสกทม
ใน ที่จะต้องเรา เราไปทำ
บอกว่าการแก้กฎหมายให้ผู้ผลิตสื่อทางเพศไม่ถือว่าเป็นผู้ทำผิดกฎหมายหรือส่งผลเสียต่อสังคมเพราะว่าเราไม่ได้เอาเยาวชนเข้ามาเรามีการกำหนดให้ผู้ผลิตมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปถือว่ามีวุฒิภาวะไม่เรียกว่ามอมเมาประชาชนเพราะที่ผ่านมาผู้ผลิตและผู้รับสื่อมีอยู่ทั่วไปอยู่ตลอดจะไม่ดีกว่าหรือที่เราจะเรียกรับผลประโยชน์ทำให้ขึ้นมาอยู่บนดินแล้วดูแลควบคุม นี่นะให้เสรีภาพ กับผู้ผลิตสื่อซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ทางฝั่งก้าวไกลเขาบอกแบบนี้
อืม
นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินนะบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยเขาบอกแบบนี้ สาระสำคัญของการแก้ครั้งนี้คือถ้าเป็นสื่อลามกที่เกี่ยวข้องกับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหรือใช้ความรุนแรงให้มีความผิดผมเห็นว่าฟังดูแล้วมันเหมือนจะดี แต่เจตนาของมาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ต้องการคุ้มครองประชาชน
ที่จะไปหา
ผู้อภิปรายพูดแต่เรื่องศีลธรรมแต่เราก็ต้องทำเหมือนเดิมเพราะในสังคมมีความหลากหลายมาก
ฉะนั้นประเด็น เรื่องที่ว่า ให้ถูกกฎหมาย
โดยเฉพาะการโฆษณาให้เห็นอวัยวะเพศ
เป็นคน การ
ภาพโป๊เปลือยหรือกิจกรรมทางเพศบางคนมองว่าเป็นศิลปะ
การสิ่ง มันต้องมีมาตร
และจะทำให้เกิดปัญหาล่วงล้ำสิทธิ์ของคนอื่น
ผลิต เพราะเรื่อง
การมองว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ครับ
ความจริงต้องมีบ้างเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะเพื่อความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
การบริ เพราะฉะนั้นประเด็น
ซึ่งรัฐต้องมีมาตรการทางกฎหมายออกมาเพื่อคุ้มครอง
ให้
ในการเข้าถึงสื่อลามก
เป็น
ก็ต้องมีการป้องปราม ที่สำคัญก็คือว่าทุกวันนี้เราไม่ได้มีกฎหมายว่าด้วยการให้บริการทางเพศ
มีมาตร
ซึ่งน่าห่วงใย
การผลิต
ถ้าให้มีสื่อลามกเผยแพร่ออกไปผมจึงไม่สนับสนุน
ภาพ
ในขณะที่เซ็กทอยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ
เออ
อาจใช้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศมีประโยชน์ทางการแพทย์แต่ควรพูดให้ชัดเจนอาจมีประโยชน์ให้ชีวิตคู่ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นประเด็น
ลดการข่มขืนลดความเครียด
เนี่ย เรื่องที่ว่า
ประเด็นนี้ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
ให้ถูกกฎหมาย
และเป็นคนละเรื่อง
เป็นคนละเรื่อง
กับการกับมาตรการป้องกันสื่อลามก
มา สิ่งลามก
จึงน่าจะเสนอเป็นกฎหมายเฉพาะ
เพราะว่าเซ็กทอย
แต่ร่างฉบับนี้เนี่ย
ฐาน
มันคลุมเครือไม่ชัดเจนเกิดปัญหามากกว่าข้อดี
ผลิต สิทธิเสรี
นี่นะฮะ
ของบุคคล
แล้วก็ที่สุดแล้วนะครับ
ท่านประธานครับ
ในช่วงของการอภิปราย
มีการ
นายเชตวัน
บริการ
เตือประโคน
ผู้คน
สสปทุมธานีก้าวไกล แล้วก็ลุกขึ้นมาเชิญชวนให้ทุกคนปรับทัศนิทัศนคตินะเกี่ยวกับเรื่องเพศแล้วก็เอาเทียนขึ้นมาเนี่ยนายคนนี้นี่นะหลังจากนั้นพออภิปรายกันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช้บันไดการศึกษา จนวันหนึ่ง
ที่ประชุมก็มีมติ
ขมึง
ไม่รับหลักการร่างพรบทั้งสองฉบับนี้ของก้าวไกลด้วยคะแนนเสียงสองร้อยแปดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
เดียวเชื่อ ลองตนให้ค้นพบ
นี่นะฮะงดออกเสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มี
แทน
ก็ทำให้ร่างทั้งสองฉบับนี้
บท
ตกไปตั้งแต่
กัด
วาระที่หนึ่งนี้
ทัดและขัดสนใช้บันไดการศึกษาดี
นี่นะฮะ
ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
เออ
ก็เหมือนกับจะเป็นร่างที่ปลดล็อกเรื่อง
แทนราษฎรจังหวัด
หนังโป๊
อืม
นะแล้วก็ปลดล็อกเรื่องของเซ็กทอย
แย่ลง
ซึ่งคนที่เสนอเนี่ยพยายามจะบอกว่า
ฝุ่นนะ
เราควบคุมโดยมีการ
ก็ระดับ
กำหนดอายุขึ้นมา
อ่า
ใช่ไหมให้ใครเข้าถึงได้ให้ใครเข้าถึงไม่ได้
นะครับ
แต่ว่าอย่างที่ท่านได้ฟังไปนะฮะ
ใจ ที่
สสฝั่งรัฐบาลเขาก็ไม่เห็นด้วย
อืม
นะฮะ
นะคะแต่ท่านก็พบว่าจริงๆแล้วมัน
ไปไม่รอด
ไปไม่รอด
วันนี้รู้สึกไม่ใช่วันของก้าวไกลจริงๆ ไม่ใช่วันของก้าวไกลจริงๆนะฮะอันนี้เป็นเป็น เอ่อเป็นอะไรเป็นผลงานหรือเป็นกฎหมายที่ทางเอ่อเท่าพิภพอ่ะสสก้าวไกลเนี่ยคนเนี้ยเป็นหลักเลยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงพยายามจะผลักดันนะฮะ
อืม
ไม่ผ่าน นะไม่ผ่าน นี่คือบางคนก็มองว่าสสพรรคนี้มัน คือเรื่องราวในประเทศเนี่ยมีต้องมากมายนะให้ทำ
อืมอืม
แต่พยายามจะผลักดันพวกนี้เซ็กทอยให้ซื้อขายได้หนังโป๊ให้ดูกันได้อย่างเสรีไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ ใช่ อ่า
เออ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ